สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้จะมาล้างแผ่นโซล่าเซลล์กันครับ เพราะว่ามีการใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ มันเกิดความสกปรก มันก็จะทำให้การผลิตไฟฟ้าของแผงโซล่าเซลล์ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย มันควรจะต้องมีการ maintenance กันครับ ในวันนี้ผมก็เลยจะมาล้างแผ่นโซล่าเซลล์ของผม นะครับ เพื่อที่ให้แผ่นมันสะอาดขึ้น มันจะได้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่าง มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆทำนะ ก็มาดูกันครับวันนี้ผมทำยังไงบ้างนะครับ ไม่ยากนะครับ แต่ว่าบ้านใครที่แบบว่ามันอยู่สูงมากๆอาจจะล้างไม่ได้นะ อาจจะต้องจ้างช่างนะครับ ลักษณะแบบนี้
ที่เราจะล้างกันจริงๆไม่มีอะไรนะ ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะใช้พวกแปรง แต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้ใช้นะ เห็นหน้าผมไหม <coughs> สุดท้ายผมใช้อะไร ไม้ถูพื้น <laughs> มันยาวพอครับที่จะมาทำ ทำความสะอาดตัวโซล่าเซลล์ในวันนี้นะ ผมก็ปั่นแฟบธรรมดานี่แหละ ไม่ได้มีอะไร <coughs> นะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปถู เหมือนถูพื้นปกติ <laughs> ป่ะโหสกปรกมากเลย นะแล้วก็ไม่มีอะไรเลย ถูธรรมดาครับ สังเกตไหมว่ามันแบบ เออเนี่ย ถ้าไม่ใช้ไม้ยาวๆมันถูไม่ถึงเห็นไหมเห็นนะ อันนี้ยังแบบเกือบจะไม่ถึงอ่ะ แล้วถ้าเป็นแบบ โซล่าเซลล์ที่อยู่บนหลังคาสูงๆเนี่ยมันคงต้องปีนขึ้นไปแน่ๆอยู่แล้วนะ ของผมจังหวะว่า มันอยู่ตรงหน้าบ้านพอดีมันก็พอได้ เนี่ยขี้นกเต็มเลย แล้วขี้นกพวกนี้มันทำให้ <coughs> เดี๋ยวเกิดเป็นรอยด่าง ทำให้แบบว่ามันเก็บแสงได้ไม่ดีอีก นะครับ ก็ทำความสะอาดบ้างก็ดี เนี่ย ทำไป แล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำฉีดอีกทีหนึ่ง เห็นไหมเนี่ยตรงนั้นปลายนู้นก็มีขี้นก ถึงไหมเนี่ย อืม ถึงอยู่ เห็นไหม นะแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวเราก็น้ำล้างธรรมดา เดี๋ยวเปลี่ยนตำแหน่ง มาทำแผ่นที่สอง จริงๆถ้าในต่างประเทศเนี่ยมันมีหุ่นยนต์ทำความสะอาดแผ่นโซลาร์เซลล์ด้วยนะ แล้วก็มีพวกชุดแปรงทำความสะอาดแบบที่ฉีดน้ำ เพื่อทำความสะอาดด้วย อันนี้คือในต่างประเทศนะ ก็มันเป็นต้นทุน ถามว่าต้องทำไหม จริงควรทำนะ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์มันต้องการการดูแลด้วยเหมือนกันนะครับ บางบ้านเนี่ย ไม่เคยได้ดูแลเลย แล้วก็มาสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม โซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความเป็นจริงแล้วปัญหาพวกนี้มันก็เกิดจากการที่เราเนี่ย ไม่ดูแลมัน ดูแลที่ว่าคืออะไร นี่ไง ทำความสะอาด เพราะแผงเนี่ย มันมีฝุ่น จริงๆแล้วอย่างพวกพื้นที่ที่ต่างประเทศที่เขาเป็นพวกทะเลทรายอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีการทำความสะอาดกันแบบแทบจะเรียกว่าทุกอาทิตย์เลยมั้ง เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ อย่างเนี้ยของบ้านผมนี่ก็แทบจะเรียกว่า สามสี่ เดือนทำทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่าทำไมต้องทำช่วงเช้า นะครับ มันมีเหตุผลนะ ทำช่วงเช้าเพราะอะไร เพราะว่า มันร้อน ถ้าทำช่วงกลางวันน่ะ เวลาแดดมันส่องนานๆ แล้วเรามานั่งทำเนี่ย แล้วเราฉีดน้ำลงไปเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเยอะๆ เดี๋ยวแผงโซล่าเซลล์แตก แตกนี่คือพังเลยนะ จบ เปลี่ยนใหม่ทันที อ่ะ เราทำความสะอาดสองแผงเสร็จไปแล้วนะ แผงใหญ่ เดี๋ยวเราจะทำแผงเล็ก แผงเล็กเนี่ยมันใช้อยู่กับตัว power station ผมนะครับ หรือว่าระบบ off grid เดิมที่ ที่ผมใช้ แล้วเดี๋ยวเราจะฉีดน้ำไล่ แค่นั้นแหละก็เสร็จแล้ว ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก นี่ก็เลยเอา เอาโดรนครับ ขึ้นมาบิน จะได้เห็นภาพชัดๆ ว่าทำงานยังไงนะเป็นภาพมุมสูงแบบ Bird Eye View ครับ <laughs> ปกติไม่ได้ถ่ายนะมุมเนี้ย ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปโซล่าเซลล์ ติดตั้งเองทำเองราคา หมื่นสามพัน เนี่ยโอ้ยคนดูยอดวิวผมเยอะมากเลย ทะลุ ห้าแสนสามหมื่น ไปเลยอ่ะ เยอะอยู่ครับ แต่ว่าดราม่าก็เยอะเหมือนกัน ช่วงหนึ่งผมเลย ไม่ได้เข้าไปตอบไม่ได้เข้าไปดู นะครับ ช่วงนี้เรื่องของไฟฟ้า อะไรก็ตามเนี่ยเป็นกระแสตอบรับเยอะมาก เรื่องของไฟฟ้าเนี่ย มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้า ระบบโซลาร์เซลล์ พลังงานทดแทน เพียบครับ บางจุดนี่ผ้าถูธรรมดาไม่ออก จริงๆแล้วระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยบางทีก็ต้องขึ้นมาเช็คนะว่าระบบจุดยึด เรายังแข็งแรงอยู่หรือเปล่าด้วยนะ พอบางพื้นที่ติดในพื้นที่ที่มีลมแรงมากอะไรเงี้ย ก็ต้องเช็คนิดนึง มาเดี๋ยวเราล้างน้ำกันละจบละ ผมอยู่ฝั่งนี้แล้วกัน ได้ฉีกง่ายๆ เพราะว่า ไอ้แผ่นใหญ่นี่เดี๋ยวน้ำมันมาโดนไหลมาโดนตัว นะเราก็ล้างน้ำธรรมดาแค่นั้นไม่มีอะไร สักหน่อย นะเดี๋ยวดูเดี๋ยวมันใสแจ๋วเลยอะ นะล้างเดี๋ยวมันก็ไหลมาเอง ช่วงหน้าฝนอาจจะไม่ค่อยต้องทำอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่าฝนเองมันก็ตกชะล้างแบบพวกคราบสกปรกแล้วก็พวกขี้นกขี้นกไปนะครับแถวบ้านผมนกพิราบเยอะ นกแม่งมา เกาะแผ่นโซล่าเซลล์บ่อยไม่รู้มันมาเกาะทำไม แล้วก็มาขี้ครับ น่าเบื่อ คลิปนี้ก็ เห็นหน้าผมไหม <laughs> ไม่ได้เห็นหน้าผมแบบตรงๆนะอันนี้เห็นแบบเป็น top view อายุแผ่นโซล่าเซลล์เนี่ยเหลือๆใช้ไปสิบ สิบปียี่สิบปี ตัวแผ่นมันจะค่อยๆเสื่อมสภาพลงนะ ก็เสื่อมสภาพก็คือผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อยลงนะแต่ก็เขาเคลมไว้ประมาณแปดปีอ่ะพวกแผ่นคุณภาพดีอ่ะว่ากระแสไฟมันจะไม่ลดต่ำ กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยเราก็ล้างให้ธรรมดาแค่นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ ไม่ต้องเช็ดด้วยเพราะว่าแผงพวกนี้มันไม่จำเป็นอยู่แล้วเรา เราทำให้ น้ำมันไหลออกอยู่แล้วเพราะเราวางเราวางแผ่นเอียง ถูกไหมบางที่วางแผ่นตรงน้ำมันก็ขัง ขึ้นเป็นตะไคร่อันนี้เราจะมีวางให้มันเอียง นะครับทิศทางของโซล่าเซลล์จริงๆต้องหันไปทางทิศใต้นะ นะครับแต่ว่าบ้านผมเนี่ยออกมาทางทิศเหนือหน่อยๆนะครับมันเป็นข้อจำกัดของพื้นที่อ่ะถ้าเราจะทำให้มันเชิดอ่ะ ก็จะเจอปัญหา เรื่องน้ำขังผมก็เลยไม่ได้ทำก็เลยยอมให้มันเอียงมานิดนึง นะครับแต่ก็ไม่ได้เอียงมาก ก็ถือว่าพอยอมรับได้ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับไม่มีอะไรให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่า เนี่ยมันคือสิ่งที่จำเป็นในการ maintenance ของโซล่าเซลล์ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับนี่เห็นจากมุมสูงไหม <laughs> ไปละสวัสดีครับเพื่อนๆ